สวัสดีลูกๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้น นะครับ การใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้นนะครับ นักเรียนที่ใช้มือถือนะครับ นักเรียนก็สามารถไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Scratch นะครับ ก็สามารถโหลดมาใช้ที่มือถือก็ได้ สำหรับนักเรียนที่มีโน้ตบุ๊กนะครับ หรือมีคอมพิวเตอร์ก็ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ Scratch นะครับ SCRA นะครับก็ขึ้น Scratch แบบนี้นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ มาหน้านี้นักเรียนดูนะครับ http scratch.mit.education ตัวนี้ edu education หมายความว่าสามารถเรียนรู้ผ่านโปรแกรมนี้นะครับ ให้ฟรี นะครับ ให้ฟรีนะครับ สามารถเข้าไปเรียนรู้ที่นี่เลยนะครับ เดิมทีนักเรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องก็ได้นะครับ แต่ว่ากรณีนี้เราสามารถเข้าไปเรียนที่ตรงนี้เลยนะครับ นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ ลูกๆครับ คลิกเข้ามาเสร็จเราสามารถที่จะทำงานผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โปรแกรม Scratch เห็น Scratch นะครับ เมนูก็จะมีเมนูเป็นภาษาไทยให้ใครขึ้นภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขึ้นภาษาอังกฤษนะครับ คลิกที่สร้างนะครับ มานักเรียนก็คลิกที่สร้างนะครับ พอสร้างเสร็จจะมาที่หน้านี้นะครับ นักเรียนครับมาที่หน้านี้นะครับ ตัวสีเขียวๆนี้เป็น Help นะครับ เป็นวิดีโอ Help เป็นวิดีโอที่แนะนำว่าเราใช้งานยังไงมีตัวอย่าง นะครับ ในการใช้นักเรียนก็คลิก Play ตรงนี้นะครับ
รู้ไหมว่าใน Scratch เราสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวต่างๆได้มากมาย
เป็นภาษาไทยอีกนะครับ
สร้างเกม และการ์ตูนแอนิเมชัน
สร้างเกมการ์ตูนแอนิเมชันนะฮะ
เรามาเริ่มต้นด้วยการลากบล็อกเคลื่อนไหวออกมา
เห็นไหมครับ
ลองคลิกบนบล็อกคำสั่งเพื่อสั่งการดูสิ มีบล็อกโค้ดให้เลือกเยอะเลย ลองเข้าไปดูหมวดต่างๆได้นะ เรามาลองดูที่บล็อกโค้ดเสียงกัน และหยิบบล็อกเล่นเสียงจนจบออกมา
นะครับ อันนี้ครู stop ไปก่อนนะครับ
เอามาต่อกับ
stop ไปก่อน นักเรียนสามารถจะเรียนรู้ตามนี้และทำตามนี้นะครับทำตามตัวอย่างวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมี นักเรียน next step ไปนะครับ next step ไปก็จะมีวิดีโอทำให้ดูนะครับ ถอยหลังดูได้ นักเรียนดูซ้ำๆได้นะครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้ครูปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้นะครับ นักเรียน ดูที่ตรงนี้นะครับ นักเรียนสามารถเปลี่ยนภาษาได้ นะครับ เครื่องของบางคนเป็นภาษาอังกฤษไม่ขึ้นภาษาไทย กรณีนี้ของครูเป็นภาษาไทยนะครับ จริงๆก็อยากให้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่านักเรียนจะได้บูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษด้วยเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ฝึกใช้ไปนะครับ ฝึกใช้นะ ทีนี้พอนักเรียนมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ เมนูด้านบนแล้วก็มีชุดคำสั่ง ชุดเคลื่อนไหว ชุดรูปลักษณ์นะครับคำสั่งพวกนี้เราสามารถลากมาได้นะครับ เนี่ยเป็นชุดคำสั่งนะครับ สังเกตสีนะครับ สังเกตสีจะแบ่งเป็นสีนะครับ ตัวนี้เอาไว้ควบคุมตัวละคร ตัวละครอยู่ฝั่งทางขวามือเห็นไหมครับ ตัวละครฝั่งทางขวามือเราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เราเข้ามาครั้งแรกตัวละครจะมีตัวเดียวก็คือแมว นะครับ มีตัวเดียวนะครับ มีมาให้หนึ่งตัว นะครับ ตัวละคร เห็นไหมครับ ตัวละครมีหนึ่งตัว เราสามารถคลิกที่รูปถังขยะตรงนี้สามารถลบตัวละครได้นะครับ ลบปั๊บ อันนี้ครูลบตัวละครนะครับ ก็ไม่มีตัวละครแล้ว เราจะเพิ่มก็มาที่ปุ่มนี้ครับ เลือก sprite นะครับ เลือก sprite แล้วก็เลือก sprite นะครับ ก็จะมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยนักเรียนครับ มีตัวละครเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือทั้งหมดนะครับ อยู่ที่หมวดทั้งหมดนะ มีทั้งหมดเยอะแยะเลยนะครับ เราจะมาดูเป็นหมวดหมวดก็ได้ มาดูสัตว์เฉพาะสัตว์นะ มาดูผู้คน นะครับ การเต้นรำดนตรีอาหารอย่างนี้นะครับ หรือมาดูทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ครูจะเลือกเอาครูเอาแมวมาเหมือนเดิมนะครับ เลือกแมวมาหนึ่งตัว ไปเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาคนมาอีกนะครับนะครับ สังเกตว่า ตอนนี้มีตัวละครอยู่2ตัวนะครับ ตอนนี้แถบสีน้ำเงินอยู่ที่ ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำงานได้เฉพาะตัวนี้ ถ้ามาเลือกตัวนี้ก็จะทำงานแยกส่วนกันนะครับ แยกส่วนกัน ตัวละครเป็นของใครของมันนะครับ ของใครของมันนะครับ แยกส่วนกัน นะครับ ตอนนี้ ชื่อสไปร์นักเรียนสามารถเปลี่ยนได้ กรณีมีหลายตัวนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นทิศทางนะครับ เป็นขนาดอยู่ที่ 100 นะครับ อันนี้จะให้แสดงหรือไม่แสดงนะครับ กรณีเราเขียนโปรแกรมว่าบางทีเราปิดไว้ก่อนยังไม่แสดงแล้วค่อยมาแสดงทีหลังอย่างนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่แสดงก่อน ขนาด 100 ก็คือมาตรฐานของเขานะครับสมมติครูใส่เข้าไปสัก 50 ล่ะ50 enter ก็จะเล็กลงครึ่งหนึ่ง ครูใส่เข้าไป 200 เป็นไง ปั๊บ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับนะ ตัวนี้ครูเอาที่ 100 ขนาดมาตรฐานของเขานะครับ ทิศทางตอนนี้อยู่ที่ 90 องศาครับลองเลื่อนดูปุ๊บนะ เลื่อนดูนะครับ จะให้หมุนเป็นทิศทางแบบไหนนะครับ อันนี้ก็สามารถกำหนดได้นะครับนะกำหนดได้ ตอนนี้มีตัวละคร 2 ตัวแล้ว นะครับ ทีนี้ อันนี้คือตัวละครนะ ชุดนี้นะครับตัวละครทีนี้ ฉากหลังมันเป็นสีขาวนักเรียนเห็นสีขาวไหมครับฉากหลังหรือเวทีเนี่ยนะสีขาวเราสามารถเปลี่ยนได้เพื่อความสวยงามนะครับครูมาเพิ่มตรงนี้นะฉากหลังนะครับ ก็จะมีฉากหลังทั้งหมดมาให้แล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่เหมือนเดิมนะครับ เอาฉากหลังสวยๆจะเอาตรงไหนเอ่ยสมมติครูเอาตรงนี้นะปั๊บก็เลือกมาฉากหลังก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกตัวละครของเรา นะครับเลือกตัวละครของเรามาไว้ที่ฉากหลังได้ นะครับนะตอนนี้เราแค่เพิ่มตัวละครเปลี่ยนฉากหลัง นะครับเปลี่ยนฉากหลังนะ เสร็จแล้วตอนนี้เราเลือกอยู่ที่แมวนะครูเอาแมวตัวใหญ่กว่าเดิม150เอาแมวตัวใหญ่นิดนึงนักเรียนจะได้เห็นนะครับ ฝั่งนี้คือโค้ดที่ให้ทำงานนะครับโค้ดให้ทำงานเคลื่อนที่19นี้นะครับเคลื่อนที่19ก็คลิกคลิกก็จะเคลื่อนที่19นะครับเคลื่อนที่19พวกนี้เป็นชุดคำสั่งที่จะให้ทำนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันว่ามันมีคำสั่งอะไรที่เราจะเขียนควบคุมตัวละครแต่ละตัวให้มันทำงานตามที่เราต้องการ นะครับนี่คือหลักการในการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเลยนะครับนะการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับเพื่อบังคับตัวละครนะครับก็จะนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับเราก็จะไปเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ต่างๆควบคุมหุ่นยนต์ ควบคุมสิ่งต่างๆให้ทำงานแทน มนุษย์ได้แทนเราได้แทนเครื่องจักรนะครับนี่เป็นพื้นฐานเลยนะโอเค ทีนี้มาตรงนี้ก่อน costume นะครับนักเรียนมา costume หมายความว่าเราสามารถที่จะมาคลิก costume นะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งตัวละคร ได้ละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับตัวละครสังเกตว่าจะเป็นส่วนๆนะครับจะเป็นส่วนๆตรงนี้นะครับ นะ เป็นส่วนๆเราสามารถที่จะ เปลี่ยนสีแต่ละส่วนได้ นะครับเปลี่ยนสีได้นะเนี่ยครูเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี ผม นะครับเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีเส้นขอบได้นะครับ จะเอาขอบแบบไหนนะครับมีความสว่างแบบไหนนักเรียนสามารถทำได้ นะครับ ตรงนี้สามารถลบแปลงระบายสี สามารถวาดรูปได้นะครับ เราจะทำตัวละครขึ้นมาเองทำฉากขึ้นมาเองอย่างนี้นะครับ วาดรูปดวงอาทิตย์อย่างนี้นะครับเป็นสีแดงซะหน่อยอย่างนี้นะครับ ใส่ข้อความนะครับข้อความพิมพ์ข้อความได้การ เขียน โปรแกรมนะครับ นะ ครูเลือกคุมปั๊บเปลี่ยนสีซะหน่อยนะครับ เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะเคลื่อนที่มันนะครับ เรากลับมาที่ลูกศรตัวแรกนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ได้นะครับ จะเปลี่ยน เป็นเส้นขอบด้วยไหมจะได้ชัดขึ้นอย่างนี้ครับนะครับ พอคลิกเป็นตัวลูกศรตัวแรกนะครับ ก็สามารถ เคลื่อนที่ได้นะครับ เราก็ดูการทำงานของเราที่มันเปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ สามารถลบสามารถสร้าง ทำเป็นก้อนเมฆทำเป็นอะไรนักเรียนจะลบก็ได้นะครับ ลบนะที่วาดมาจะลบ วาด นะครับ ก็มาคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลบอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะออกแบบได้ตามจินตนาการของเราเลย นะครับ ลูกๆครับตามจินตนาการของเรา นะครับ กรณีที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้เราก็มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ มา costume ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสีเสื้อ ครับก็สามารถทำได้นะครับ จะลบจะขยายจะทำฉากอะไรเพิ่มก็ตามจินตนาการของเราเลย นะครับ นะ ทีนี้มาดูที่เสียงนะครับ เสียง นะครับ อันนี้ชื่อเสียง เสียงเราสามารถที่จะ เพิ่มเสียงเข้ามาได้ลองกดเพลย์ดูก่อนนะครับ เล่นเร็วเล่นช้าเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ กดเพลย์ดูนะ เราสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ ก็มีเสียงมากมายเหมือนเดิมนะครับ เสียงสัตว์เสียงเอฟเฟกต์เสียง loop วน loop อะไรพวกนี้นะครับ เราคลิกดูนะครับ สามารถเอาเสียงดนตรีมาประกอบอย่างนี้ได้ นะครับ อันไหนไม่เอาจะลบอย่างนี้ ไปเพิ่มมาใหม่ก็ได้ นะครับเพิ่มมาใหม่ก็เพลย์ดูได้ อย่างนี้นะครับ อันไหนไม่เอาก็ลบ นะครับ มีโค้ดที่จะเขียนควบคุมการทำงานรายละเอียดปลีกย่อย เดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะครับ costume การแก้ไข ตัวอุปกรณ์ไอตัว ละครแต่ละตัวนะครับว่าเราจะแก้ไขหรือสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ มีเสียง นะครับ นักเรียนมาดูสัญลักษณ์นี้นิดนึงนะครับ ตัวธงสี เขียวๆตรงนี้หมายความว่าให้เริ่มต้นโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็คือ stop นะครับ ให้เริ่มทำงานโปรแกรมทำงานแล้วก็ stop นะครับ ง่ายๆนะครับ การใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าการเพิ่มตัวละครทำยังไง ลบตัวละครทำยังไง จะแต่งสีจะเขียนตัวอักษรทำยังไง เปลี่ยนฉากหลังทำยังไง นะครับ ง่ายๆนะครับ นักเรียนสามารถที่จะไม่ต้องดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องนะครับ สามารถออนไลน์ได้เลยนะครับ เข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Scratch แล้วก็สามารถที่จะใช้งานโปรแกรมออนไลน์ผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ หรือจะดาวน์โหลดลงมาใช้งานที่เครื่องก็ได้นะครับ แต่ใช้งานแบบนี้ก็จะดีกว่านะครับ ถ้าเวอร์ชั่นที่มีการอัปเดตก็จะได้อัปเดตได้เลยนะครับ สามารถเลือกภาษาได้ด้วยว่าจะเอาภาษาไหน นะครับ นะ ภาษาเลือกได้แฟ้มนะครับ อันนี้ก็คือเริ่มใหม่ นะครับ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของคุณก็หมายความว่าเราได้บันทึกไว้แล้ว นะครับ เช่นตัวนี้ครูบันทึกนะครับ บันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของคุณครูคลิกบันทึก นะครับ มันก็จะบันทึกลงข้างล่างนี้นะครับ นะข้างล่างนี้นะครับ เราก็ show in folder นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ดาวน์โหลดนี่ครับ โครงงาน3นี่ครับ บันทึกไว้ วันหลังเรามาเราจะเปิดทำต่อ แล้วก็คลิกแฟ้มแล้วก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ มันก็บอกว่าคุณเซฟไว้ที่ไหนครูมาที่ดาวน์โหลด แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Open นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะทำงานแบบนี้ได้ แก้ไขกู้คืนเสียงเปิดโปรแกรมเทอร์โบอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีบทเรียน นะครับ นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ บทเรียนนักเรียนสามารถเข้าไปเรียนเพิ่มเติมเขามีการใช้งาน เริ่มต้นทำยังไงการสร้างเสียงดนตรี นักเรียนสามารถทำตามพวกนี้ได้เลยนะครับ การเขียนโค้ดการ์ตูน นักเรียนจะเขียนเกม เขียนการ์ตูน นะครับ การบันทึกเสียงวนไปรอบๆ การใส่เอฟเฟกต์ปุ่มตัวอักษรนี่นะครับ สามารถคลิกเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เลย
Want to move your character using arrow keys?
นะครับ
To move the character up,
แล้วก็สามารถทำตามได้
use change Y.
นะครับ
To make it move down, use a negative number.
ง่ายมากเลยนะครับ มีบทเรียนให้เราด้วยนะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ ง่ายๆนะครับ วันนี้แนะนำการใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้นนะครับสำหรับ นักเรียนนะครับ เป็นพื้นฐานในการฝึกเขียนโปรแกรม คอมพิวเตอร์ นะครับ ง่ายๆนะครับนะนักเรียนสามารถเข้าไปใช้ได้เลยเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Scratch นะครับ สามารถเข้าไปฝึกใช้งานได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้ลูกๆเข้าไป ทำตามนะครับ แล้วก็ฝึกเรียนรู้จากบทเรียน แล้วก็ฝึกสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่ ฝึกสร้างฉากหลังขึ้นมา แล้วก็ลองแก้ไขดูง่าย ๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะส่งผลงานมาให้คุณครูดูนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนค่อยดู EP ต่อไปนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ